ไร้เสียงคัดค้านหนูรัตน์เข้ารอบมิสแกรนด์สระบุรี 2025 ถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการนางงามในบ้านเราเมื่อสุภัคชยา ชาวคูเวียงหรือหนูรัตน์เน็ตไอดอลชื่อดังที่ตัดสินใจเข้าร่วมประกวดในเวทีระดับจังหวัดอย่างมิสแกรนด์สระบุรี 2025 ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ลานโปรโมชั่นเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ โดยในรอบออดิชั่นนั้นมีเหล่านางงามมากมายกว่า 52 คนเข้าร่วมแข่งขัน ซึ่งหนึ่งในนั้นอย่างที่เราทราบกันว่านอกจากจะมีหนูรัตน์ที่สร้างความฮือฮาแล้วยังมีนับหลานสาวของแพทย์นภพาต้นตระกูลเข้าร่วมชิงมงในปีนี้ด้วย ซึ่งบรรยากาศรอบออดิชั่นนั้นมีคณะกรรมการอาทิอิงฟ้าวราหะแพนเค้กเขมนิจและคนดังในแวดวงนางงามรวมถึงมอร์ฟีนรัชริน ซึ่งก็จาก 52 คนจะคัดเหลือแค่ 25 คน โดยหนูรัตน์เป็นคนสุดท้ายในการแนะนำตัว เจ้าตัวเดินออกด้วยความมั่นใจในระดับ 100 พร้อมรอยยิ้มสุดปัง และแนะนำตัวเองว่ามงไม่ลงจะงงมากจ้า ซึ่งอิงฟ้าก็ถามคำถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนชื่อ เจ้าตัวบอกว่าอยากให้มีงานมากขึ้น ไม่อยากให้คนแกล้ง ไม่อยากให้คนบูลลี่ ไม่อยากให้ใครมาทำเสียชื่อเสียง ที่มาประกวดในวันนี้ เพราะเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะทำดีได้ ถ้ามีโอกาสหนูจะลงมือทำฝากเชียร์หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พร้อมทั้งฝากถึง PD และเจ้าของเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ ณวัฒน์ อิสรไกรศรีว่าหนูอยากอยู่นานๆ และอยู่ตลอดไปในการประกวด หนูรัตน์จะทำเต็มที่ฝากลูกสาวคนนี้ด้วยนะคะ จากนั้นเจ้าตัวก็ได้แสดงความสามารถร้องลิเก ซึ่งเหล่าคณะกรรมการลุกขึ้นปรบมือกันอย่างชอบใจ และในวินาทีตัดสิน 25 คนสุดท้ายก่อนจะได้คนที่ 25 มอร์ฟีน PD มิสแกรนด์สระบุรีได้ขึ้นบนเวทีบอกว่ามีเสียงร้องมากมายว่าอยากให้คนคนหนึ่งนั่นก็คือหนูรัตน์ผ่านเข้ารอบออดิชั่นขอเสียงจากผู้ชมทั้งในงานและผ่านทางไลฟ์ ถ้าต้องการให้หนูรัตน์ผ่านเข้ารอบคนสุดท้าย ซึ่งเสียงกรี๊ดดังเป็นเอกฉันท์ทำให้หนูรัตน์ผ่านเข้ารอบ 25 คนสุดท้าย พร้อมกับเลือกอยู่ทีมบูมหมูกระทะค่ะอย่างไรก็ดีก็ขอแสดงความยินดีกับหนูรัตน์นะคะ ในที่สุดก็ได้เข้ารอบคนที่ 25 ไปจนได้นะคะ และคำพูดฝากเนื้อฝากตัวของเธอนั้นก็พูดได้ดีมาก เชื่อว่าบรรดาคณะกรรมการก็คงจะถูกใจในคำพูดของเธอแน่นอนค่ะ เพราะเธอนั้นหลังจากพูดแล้วก็ได้รับเสียงปรบมือให้กำลังใจกันอย่างมากมายเลยค่ะ โดยภาพของเธอจะเป็นอย่างไรเราไปชมภาพของเธอพร้อมๆกันเลยค่ะ